7 ไอเทม 80 Trends ของปี 2025 ค่ะบางแบรนด์เนี่ยเขาจะใช้เป็นเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อแขนกุดอะไรก็ตามเริ่มมีไหล่ตั้ง เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสีนีออนจ๋าๆแต่อาจจะเล่นสี match สีเล่นให้มันดูใหญ่ขึ้นกว่าหน่อยนะก็สามารถเอามา match ให้ดูเป็น 80 ได้เช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง ANA LEE Style Expert ค่ะ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของเทรนด์ของปี 2025 เนาะในเดือนมกราคมนี้นะคะ วันนี้นะคะแอนจะมาแนะนำ 7 ไอเทม 80 Trends ของปี 2025 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในเรื่องของ 80 เนาะก็คือยุค 80 นะคะกลับมาแล้วในปี 2025 นะคะ บนรันเวย์ตอนนี้นะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่ามีความ 80 นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอเทมแบบไหนที่ทุกคนจะสามารถขุดคุ้ยกลับมาใส่ได้นะคะ โดยเฉพาะตอนนี้ที่แอนแต่งอยู่ด้วยนะคะ ก็มีหนึ่งในนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า 80 มีไอเทมอะไรบ้างค่ะ ไอเทมที่1นะคะแน่นอนขาดไม่ได้นะคะ เสื้อไหล่ตั้งค่ะทุกคน จริงๆแล้วเสื้อไหล่ตั้งเนี่ยนะคะ ก็มันมีมาอยู่แล้วเนาะสูทไหล่ตั้งนะคะ แบบนี้ก็คือเหมือนเป็นการใส่ pad หรือว่าฟองน้ำตรงไหล่นั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเริ่มเห็นกลิ่นอายแบรนด์เนี่ยเขาจะใช้เป็นเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อแขนกุดอะไรก็ตามเริ่มมีไหล่ตั้งใช่ไหมคะ จนมาถึงปี 2025 นะกลิ่นอายของ 80 นะคะก็คือยังสามารถใส่เป็นเสื้อไหล่ตั้งได้นะคะ ใครที่มีเชิ้ตไหล่ตั้ง สูทไหล่ตั้ง หรือว่าเสื้อยืดนะทีเชิ้ตไหล่ตั้ง สามารถเอามา match ให้มันมีกลิ่นอายของความเป็น 80 ได้ในปีนี้เลยค่ะ ไอเทมที่2นะคะ ต้องเป็นชาวโทนสีนีออนค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นต่างหูเสื้อผ้านะคะแจ็คเก็ตอะไรก็ตามนะคะกระโปรงกระเป๋าสีนีออนนะคะหลากสีหลากสันนะคะ ให้จบที่ 80 เลยนะคะ ปีนี้นะคะ ถึงว่าแอนมีความรู้สึกว่าปีนี้แอนอยากจะใส่โทนสีสันมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาทุกคนคือความแบบ Quiet Luxury Old Money Style หรือว่ารวมไปถึงมินิมอลเนี่ยมันคืบคลานมาแบบ 5-6 ปีได้เลยอะค่ะทุกคนมันนานมากนะคะ ก็รู้สึกได้เองกับตัวนะคะว่าอยากจะแบบมีความแบบสนุกสนานมากขึ้นนะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสีนีออนจ๋าๆแต่อาจจะเล่นสี match สีได้ให้สนุกขึ้นได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ลงเรียนคลาสนะ 6 ทฤษฎีปรับลุคใหม่ที่ใช่กว่าเดิมนะคะ เป็น part ของคลาสสีนะคะ เป็นการเรียนเจาะลึกพื้นฐานในเรื่องของการแต่งตัวเลย part สีและ body type ให้รีบมาลงทะเบียนเลยนะคะ เพราะตอนนี้แอนขึ้นราคาแล้วนะ ถ้าเป็นตัวต่อตัวนะคะก็คือ 3 ชั่วโมง ราคา 1,900 นะคะ จริงๆมันดูเหมือนแพงขึ้นนะ แต่แอนขยายเวลาให้นะคะ ก็ราคาเหมาะสมมากๆนะคะ แล้วก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็แบบออนไลน์นะคะ ออนไลน์คลาสเนี่ยเรียนประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งเนาะ เป็นวิดีโอที่แอนทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียนเหมือนมาเจอตัวกันเลยค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่มีเวิร์กช็อปให้นะคะ ก็ทุกคนต้องไปปฏิบัติเอาเองนะคะ แล้วก็เรียนซ้ำกี่รอบกี่รอบก็ได้นะคะ เรียนตอนไหนก็ได้ อยู่ประเทศไหนก็เรียนได้นะคะ ก็เพียงราคา 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ ไอเทมที่ 3 นะคะ กางเกงยีนเอวสูงค่ะ ทุกคนต้องมีติดตู้ติดบ้านอยู่แล้วนะคะ และก็เป็นสีแบบอารมณ์ blue jeans นะคะ แบบนี้เลยเป็นสีเข้มหน่อยก็ได้นะคะ blue jeans เลย ก็คือเน้นโทนสีที่มันดูแบบ eighty eighty นะคะ ใครที่มีอยู่แล้วก็ขุดคุ้ยนะคะ เอามาใส่นะ แล้วลอง match ดูนะคะ ให้มันดูแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่นอายของความเป็น eighty ในปีนี้ค่ะ ไอเทมที่ 4 นะคะ เป็นเสื้อปาดไหล่ค่ะทุกคน แต่ว่าเราอาจจะต้องเล่นลวดลายที่ดูมีความเป็น eighty นิดหนึ่งนะคะ เสื้อปาดไหล่ทุกคนลองไปหากันได้เลยนะคะ ก็ ในการที่จะใส่เสื้อปาดไหล่เนี่ย คนที่ไหล่กว้างอยู่แล้วเนี่ย จริงๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในการที่จะแต่งแบบนี้เนาะ ก็ถึงบอกว่าต้องมาเรียนคลาส6ทฤษฎีปรับลุคใหม่ที่ใช่กว่าเดิมค่ะทุกคน แล้วทุกคนจะเข้าใจในเรื่องของการแต่งตัวตาม body type ของตัวเองมากขึ้นค่ะ ไอเทมที่ 5 นะคะ ก็คือ oversize blazer ค่ะ ทุกคนต้องมีติดบ้านอยู่แล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเสื้อผ้าทุกคนมันวนเวียนกันมาแบบนี้แหละค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะเป็นเทรนด์หรือว่ากลิ่นอายแบบไหนนะคะ oversize blazer นะคะ ก็อย่างที่แอนบอกไปเทรนด์แรกของปีนี้เลยนะคะ ที่เป็นเทรนด์ power play เนาะ power play เนี่ยเขาก็ยังใช้เป็น oversize blazer เลยเหมือนเป็นสูททางการ แต่ว่าเล่นให้มันดูใหญ่ขึ้นกว่าหน่อยนะก็สามารถเอามา match ให้ดูเป็น 80 ได้เช่นกันนะคะ ที่ 6 นะคะ ก็ลวดลายค่ะทุกคน ลวดลายที่เน้นเป็นเลขาคณิตนะคะ หรือว่าเป็นพวก Animal Print นั่นเองนะคะ ก็เห็นได้เลยเนาะว่าตอนนี้ Animal Print มาแรงมาก แล้วก็บนรันเวย์ตอนนี้หลากหลายสีสันเล่นเป็นเลขาคณิตนะคะ ซึ่งมันบวกไปกับ boho chic นั่นเองนะคะ ใครที่ได้ดู boho chic แล้วก็จะรู้ว่ามันจะมีลวดลายของ floral นะคะ เลขาคณิตพวกนี้แจมๆอยู่ด้วยนะคะ มันก็เป็นกลิ่นอายของ 80 นั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะ แน่นอนขาดไม่ได้เลยก็คือไอเทมที่ 7 นะที่แอนแต่งอยู่ตอนนี้นะ ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตยีนนั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะเทรนด์ในปี 2025 เนี่ยจริงๆอ่ะ denim on denim ก็คือเสื้อยีนกางเกงยีนแบบนี้นะคะ ก็ยังเป็นเทรนด์อยู่ตั้งแต่ปี 2024 แล้วนะ มันเริ่มกลิ่นอายมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะก็จะชัดมากขึ้นนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น 80 เนาะเราสามารถที่จะใส่เป็นเชิ้ตยีนแบบนี้ก็ได้ แอนก็เอาเป็นเชิ้ตยีนตัวใหญ่ๆโค้งๆเนาะแล้วก็มารัดเข็มขัดนะคะ แล้วก็อาจจะ match กับรองเท้าบูทหรือโลเฟอร์ก็ได้นะ มีความที่เป็นแบบ old money style ผสมกับ 80 เข้าไป ทุกคนสามารถ match ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจในเรื่องของคลาสนะ ตอนนี้แอนมี 2 คลาสเนาะก็คือ 6 ทฤษฎีปรับลุคใหม่ที่ใช่กว่าเดิมที่เมื่อกี้แอนแนะนำไปกับอีกคลาสหนึ่งนะคะ 50 trick match ลุคให้ดูแพงนะคะคำว่าแพงของแอนเท่ากับ match ออกมาแล้วดูดีนะคะ ซึ่งแอนก็คัดมาจากบนรันเวย์นะคะ ทั้งหมด 50 ทริปเลยเป็นทริปที่แอนใช้เองจริงๆ ทุกวันนะทุกคน รับประกันเลยว่าได้เรียนรู้ไปเนี่ย จะทำให้ทุกคนเกิดไอเดียในการแต่งตัวได้ดีขึ้น แล้วก็ match ได้ดีขึ้น ไม่ว่าเพื่อนๆจะสไตล์ไหน จะเป็น 80 Style Bohemian Style หรือว่าเป็นสาวๆ floral romantic นะคะ หรือว่าเป็น classic dramatic creative ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งมันเป็น trick เดียวกันเนาะ เป็นการที่แอนแกะมาให้แล้วว่ามันเป็น trick ที่เราใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวัน คือไม่ได้เวอร์จนเกินไปนะคะ แล้วก็แต่งออกมาให้ดูดีดูแพงนั่นเองนะ ตอนแรกเนี่ยแอนเคาะมาให้ 30 ทริป ราคา 1,900 บาทนะคะ แต่ตอนนี้แอนจัดให้เลย 50 ทริปทุกคน ในราคาแค่ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าหารแล้วเนี่ย 50 ทริปเนี่ยตกทริปละ 38 บาทเท่านั้น แอนให้ด้วยจากใจเลยทุกคน ก่อนที่แอนจะขึ้นราคาใครสนใจรีบมาเอาไฟล์ PDF ได้เลยนะคะ เก็บไว้ใช้ได้เลย จ่ายครั้งเดียวใช้ได้ไปตลอดชีวิตนะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ Line แอดนะคะ ANTSEP นะคะ และนี่นะคะก็คือ 7 ไอเทมนะคะของ 80 Trend ในปี 2025 ค่ะ แอนหวังว่าทุกคนน่าจะมีไอเทมพวกนี้ทั้งหมดแล้ว แต่เพียงแต่ว่าลองมา match ให้เกิดกลิ่นอายของความเป็น 80 ดูเหมือนวันนี้ที่แอนแต่งนะคะ ก็จะมีความเท่ๆสไตล์ตัวเองที่ชอบนะคะ ก็ลอง match กันได้เลยเนาะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้แอนอยากรู้เรื่องไหนเกี่ยวกับการแต่งตัวก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แอนก็จะทำคลิปให้แบบนี้นะคะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ